คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวการนัดชุมนุมของกลุ่มรีเด็มที่วันนี้จะนัดกันที่สถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยล่าสุดประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะคะเมื่อช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการเคลื่อนขบวนจากแยกเพลินจิตมาจนถึงบริเวณแยกประตูน้ำค่ะการชุมนุมวันนี้ทางกลุ่มรีเด็มเนี่ยนัดหมายกันตั้งแต่ช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะคะที่บริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยโดยระบุว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังสวนลุมพินีซึ่งอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งแนวตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้ตรงบริเวณถนนวิทยุนะคะผู้ชุมนุมก็เปลี่ยนมาใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะอ้อมไปทางสามย่านมิตรทาวน์โดยเคลื่อนขบวนกันท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะโดยเมื่อขบวนของผู้ชุมนุมเคลื่อนมาจนถึงแยกราชประสงค์กลุ่มผู้ชุมนุมก็มาเผชิญหน้ากับแนวของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งมีการวางกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วก็รถฉีดน้ำประจำการอยู่นะคะจุดนี้จะอยู่ตรงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้เลิกการชุมนุมเนื่องจากมีความผิดตามกฎหมาย กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยหลีกเลี่ยงนะคะการเผชิญหน้าด้วยการเปลี่ยนไปใช้เส้นทางถนนราชดำริมุ่งหน้ามาปักหลักอยู่ที่แยกประตูน้ำแทนค่ะ การชุมนุมของกลุ่มรีเด็มวันนี้เป็นการชุมนุมแบบไร้แกนนำโดยมีการสื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งผู้ชุมนุมก็มีข้อเรียกร้องต่างๆนะคะอย่างเช่นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็การเรียกร้องให้รัฐจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพค่ะ โดยช่วงเย็นที่ผ่านมาบริเวณแยกประตูน้ำมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดซึ่งไปเข้าร่วมการชุมนุมในวันนี้ด้วยค่ะก็เป็นคนที่ออกมาประกาศบอกว่าจะยุติการชุมนุมก่อนเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมต้องตากฝนโดยมีการนำป้ายที่ระบุข้อเรียกร้องนะคะเสร็จแล้วก็เอาป้ายเนี่ยไปแขวนเอาไว้บนสะพานข้ามแยกประตูน้ำแล้วก็มีการประกาศยุติการชุมนุมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ